ยอดกฐินวัดป่าวังน้ำเย็น ซึ่งมีคนร่วมบุญกว่า แปดสิบสี่ ล้านบาท ขออนุโมทนาบุญร่วมกับพี่น้องทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยครับ โอ้โห ดีใจเหลือเกินครับ ผมเนี่ยได้เดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปที่จังหวัดมหาสารคามครับ ไปที่วัดป่าวังน้ำเย็น และถ่ายทำคลิปคลิปนี้คุณได้เห็นกันครับ นี่คือภาพที่พี่น้องนะครับจากทั่วประเทศนะครับหลั่งไหลกันมาถวายปัจจัยนะครับร่วมบุญในงานกฐินครั้งนี้นะครับนี่ฮะแต่ละคนนะครับก็จะนำเงินนะครับมาใส่ในบ่อกฐินบ่อนี้นะครับสิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับแต่ละคนก็มาด้วยจิตศรัทธาครับอยากจะขอร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับในการสมทบทุนนะครับร่วมกับหลวงพ่อสุริยันในการสร้างพระนั่งเมือง ซึ่งจะเป็นพระประธานนะครับสูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ซึ่งจะตั้งตระหง่านในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับซึ่งหลวงพ่อสุริยันนะครับท่านตั้งใจสร้างพระนั่งเมืองนี้ เพื่อเป็นพระคู่บุญให้กับพี่น้องชาวมหาสารคาม และพี่น้องแห่งสยามประเทศครับโอ้โหนี่ฮะพอผมลงจากเครื่องบินนะฮะมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นผมก็เห็นนะครับว่าที่จอดรถเนี่ยครับแน่นเรียกว่าวัดแตกเลยทีเดียว มีพี่น้องหลายพันคนครับมาร่วมบุญกฐินกันนะครับเรียกว่าบารมีของพระอาจารย์สุริยันแท้ๆครับมีพี่น้องมาร่วมบุญเนี่ยฮะเยอะมากๆนะครับซึ่งท่านนะครับก็นั่งรับญาติโยมพรมน้ำมนต์นะครับอุบาสกอุบาสิกาสามวันสามคืนมาแล้วครับสังเกตนะครับจากสีหน้าหลวงพ่อนะครับท่านตั้งใจมากๆไม่มีสีหน้าเหนื่อยล้าให้เห็นเลยทีเดียวครับในเมื่อหลวงพ่อสุริยันท่านสู้ผมเองก็สู้เช่นกันครับวันนั้นผมก็ได้ทำการถ่ายทำไลฟ์สดนะครับและถ่ายทำเรียลลิตี้ให้เห็นนะครับให้มีพี่น้องทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยมาร่วมสมทบทุนในการสร้างพระนั่งเมืององค์นี้ร่วมกับหลวงพ่อสุริยันด้วยครับหลังจากการสวดมงคลให้กับผู้ที่ร่วมบุญในงานกฐินครั้งนั้นเสร็จนะครับอันนี้นะฮะเป็นภาพที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน มีคนนะครับต่อแถวรับวัตถุมงคลจากมือพระอาจารย์สุริยันนะครับโอ้โหนี่หลักพันคนฮะต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ฮะ นี่เรียกว่ายาวกว่าสุดหูลูกหูลูกตาเลยครับซึ่งทุกคนนะครับอยากได้รับวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อด้วยตัวเองนั่นเองครับซึ่งหลวงพ่อนะครับท่านบอกกับทุกคนว่าจะมีเงินมาร่วมบุญหรือไม่ร่วมบุญไม่เป็นไรแค่มีจิตใจเป็นกุศลมาร่วมบุญในวันนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วนะครับหลวงพ่อมอบวัตถุมงคลให้กับทุกคนครับนี่ฮะบางคนเนี่ยครับได้หนึ่งองค์สององค์บางคนที่ได้เป็นกำๆครับซึ่งก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับท่านให้ทุกคนแม้จะบริจาคหรือไม่บริจาคก็ตามครับสังเกตนะครับทุกคนได้วัตถุมงคลจากหลวงพ่อแล้วนะครับก็ยกมือสาธุนะครับแล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะครับแล้วก็เอากลับบ้านกันสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ใครได้ไปยังไงสาธุนะครับเก็บไว้ดีนะครับนี่คือมงคลชีวิตแท้ๆนะครับ
หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่
ปีสี่เก้า
ย้อนไปก็สิบกว่าปีนะครับหลวงพ่อเห็นว่าวัดนี้ต้องพัฒนา
ตอนแรกมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าจะพัฒนาก็นั่งไปทำไปไปธุดงค์ประเทศพม่าเราก็ไปเห็นชาวพม่าเห็นคนเห็นอะไรเขามากราบวัดเราก็นึกในใจว่าเอาทำยังไงวัดเราถึงจะได้มีคนมาแบบนี้
ครับ ครับคนเข้าวัดมาก็ได้รับศีลรับพรได้ฟังเทศน์ฟังธรรม
ใช่ แม้เขาไม่มาฟังเขาก็เห็นสิ่งที่เราสร้างเขาก็ยังระลึกถึงคุณงามความดีอยู่
ครับหลวงพ่อก็เลยคิดว่าทำยังไงให้คนเข้าวัดดีใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีคนเข้าวัดเลย
ไม่มีแม้คนเดียวเลย
ทำยังไงครับจากวัดที่เป็นป่าเป็นเขา
ก็ทำมาเรื่อยๆทำมา
ทำเองเลย
ทำเองทุกอย่างศาลาหลังเก่านะยิ่งขึ้นมุงหลังคาเองทำเองหมด
หลวงพ่อปีนขึ้นไปมุงหลังคาเอง
หลังแรกเลยเนาะ
ทำไมไม่กี่ปีที่ผ่านมาประมาณสิบปีวัดเปลี่ยนไปขนาดนี้ครับหลวงพ่อ
บุญมาถึงแล้ว
บุญมาถึงแล้ว
สิ่งที่เราทุกข์ยากลำบากบำเพ็ญเพียรมาบัดนี้มันก็มาถึงอานิสงส์ที่เราจะได้รับ
นั่นคือความเพียรความวิริยะ
นั่นแหละคือความเพียรนั่นพอได้มีความเพียรแล้วเทวดาเพิ่งก็มองเห็นความดีความพยายามสิ่งที่เราพยายามอยากได้อยากทำเพราะเรามีใจจริงที่อยากทำเพื่อนก็เลยช่วยเรา
ครับ ถึงเวลา
ถึงเวลา
ก็คือการสั่งสมบารมีทำก่อน
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทุกอย่างจะมาง่ายๆ
โอ้ยมันไม่มีหรอก
ผมบอกเลยนะครับว่าผมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีส่วนหนึ่งในการเป็นสะพานบุญนะครับผมมาถ่ายทำเรื่องราวของหลวงพ่อสุริยันและมีพี่น้องมาร่วมบุญเยอะขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำถ่ายทอดไปนั่นเองครับดีใจเหลือเกินนะครับอยากย้อนภาพในวันนั้นที่ผมถ่ายทำนะครับพระอาจารย์วันที่ผมได้รู้เรื่องราวนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นพระนักธรรมสร้างจากวัดเนี่ยจากที่ไม่มีอะไรเลยจนเป็นวัดป่าวังน้ำเย็นที่สวยสดงดงามในวันนี้ครับ
หลวงพ่อครับผมถามนิดนึงครับเข้ามาแล้ววัดนี้ร่มเย็นมากแล้วก็ผมเห็นเรือนไม้ตั้งตั้งงานใหญ่มากนี่ฮะกุฏินี่ก็เป็นเรือนไม้แบบเรียบง่ายทำไมหลวงพ่อไม่สร้างเป็นปูนเป็นวิหารเป็นปูนที่ผมเห็นมาเป็นปูนทั้งนั้น
เกิดมามันได้อยู่บ้านไม้มันเลยชอบไม้มาแต่เด็ก
โอ้เรียบง่าย
เออแล้วมันเห็นมาอย่างอย่างนี้สมัยก่อนวัดบ้านนอกเราโบราณมีแต่ไม้นะเออมันเห็นแบบนี้ก็เลยชอบแบบนี้ก็เลยอนุอนุรักษ์ไว้
ครับ วิหารไม้ที่ตรงนี้เป็นเรือนไม้เรียกว่าเรือนอะไรครับหลวงพ่อ
พระ อุโบสถไม้
ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลยไม้ตะเคียนทองทั้งหมด
ไม้ตะเคียนทองด้วยหลวงพ่อครับไม้นี่หายากมากเลย
โอ้มันหายากอยู่นะแต่ไม้พวกนี้นี่หลวงพ่อไปเห็นครั้งแรกประมาณปีห้าศูนย์
ครับ
โยมพาไปธุดงค์แถวจำปาสักขึ้นไปแถวนั้นหลวงพ่อก็เลยอยากได้แต่ก็ตั้งเจตอธิษฐานไว้ถ้ามันเป็นของเรามีบุญได้สร้างกลับมาอีกต้องได้เห็นแล้วกลับไปอีกประมาณสิบห้าปีไม้มันยังกองอยู่เหมือนเดิม
ครับ จริงเหรอหลวงพ่อสิบห้าปีหลวงพ่อไปเห็นแล้วอธิษฐานจิตในใจถ้า
เออ เออ ว่าอยากได้มาสร้าง
ถ้ามีบุญเรามีบุญเราจะได้ไม้มาสร้างที่วัดเรา
ใช่ ใช่ใช่กลับขึ้นไปก็ยังเจอกองอยู่เหมือนเดิม
สิบ สิบห้าปีผ่านไป
ใช่
ยังกองเหมือนเดิมแสดงว่าอะไรที่จะเป็นของวัดจะเป็นของวัด
ใช่ นั่นแหละหลวงพ่อถึงพูดอยู่เสมอสิ่งที่มันเป็นของเรานี่ยังไงมันก็ไม่พ้นจากมือเราแต่สิ่งที่มันหายไปจากมือเราเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอย่าไปคิดมาก
ครับตามความเชื่อคือไม้ตะเคียนทองนี่คือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เขาก็ว่าอย่างนั้นละแต่คนโบราณไม่กล้าไปทำบ้านมันใหญ่มันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนทุกวันนี้
เอ้าผมตอนแรกผมก็นึกว่าไม้ตะเคียนทองเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันขลัง
บ่มันใหญ่เครื่องมือบ่มีไผสิแบกมาเฮ็ดเฮียนได้สมัยเก่าเนาะก็จะได้แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง
โธ่ไอเราก็นึกว่ามีอาถรรพ์
บ่ละมันบ่อาถรรพ์ละมันอยู่ที่เรา
สมัยก่อนคนไม่มีเครื่องมือ
ใช่
ชาวบ้านเห็นความตั้งใจของหลวงพ่อตอนแรกมีไม้อย่างเดียวเป็นไงมาไงถึงค่อยๆสร้างครับหลวงพ่อ
เราก็สร้างเหรียญรุ่นโน้นรุ่นนี้ขึ้นมาบ้างบอกศรัทธาไปบ้างทอดกฐินผ้าป่าไปบ้าง
ทอดกฐินผ้าป่าไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เป็นเป็นโบสถ์วิหารไม้หลังนี้
เป็นโบสถ์วิหารขึ้นมา นี่เงินสองร้อยกว่าล้านบาทนะ
สองร้อยกว่าล้านบาทที่พี่น้องช่วยกันโอ้จากจิตศรัทธาแล้วนี่นะครับใช้ประโยชน์ก็คือพี่น้องได้มาพักพิงได้มากราบไหว้
แต่เริ่มต้น ได้มาพักพิงกราบไหว้คนบวชลูกบวชหลานก็มาได้ทั้งหมดนะ
มีประโยชน์ครับแล้วก็ร่มเย็นมาก
ร่มเย็นมาก
ครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับวัดวัดนี้เมื่อกี้ผมเห็นคนเฒ่าคนแก่คนเฒ่าคนแก่ครับก็เอารองเท้าวางไว้แล้วก็ไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าเรือนไม้ไม่กล้าเข้าไปไหว้แต่จริงหลวงพ่ออยากให้เข้าไป
เข้าไปก็บอกเข้าไปถอดรองเท้าก็เดินขึ้นไปเถอะ
เขาไม่กล้าเข้า
เออก็ได้ตั้งให้ทายกไปบอกเขาอยู่ใครอยากขึ้นก็ขึ้นไปอยากถ่ายรูปตรงไหนก็ถ่ายไปเพราะวัดนี่มันเป็นวัดของประชาชนทุกๆคนที่สามารถมาทุกศาสนามาได้หมดอาตมาไม่เคยพูด
ครับ ฟังนะครับวัดเนี้ยจริงๆก็คือสวยงามมากแล้วก็หลวงพ่อสร้างไว้ให้กับประชาชนทุกคนนี่ย้ำนะครับหลวงพ่อบอกดังนั้นผู้เฒ่าผู้แก่บางทีแกแกไม่กล้าขึ้นจริงๆหลวงพ่ออยากให้ขึ้น
ขึ้นไปเถอะขึ้นไปดู
นะครับขึ้นไปดูงดงามมากด้านในงดงามมากนะครับ
เออว่ามันมีอะไรบ้าง
หลังจากเสร็จงานกฐินครับผมก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปกราบหลวงพ่อครับเพราะผมต้องขึ้นเครื่องนะครับบินกลับกรุงเทพอย่างกระทันหันครับแต่ผมยังกราบหลวงพ่อไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะหลวงพ่อท่านยังไม่ยอมพักเลยสามวันสามคืนมาแล้วครับหลังจากที่เป็นประธานในพิธีกฐินครั้งนี้เสร็จหลวงพ่อสุริยันท่านเดินแจกเงินขวัญถุงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญภายในวัดต่อครับนี่ฮะท่านเดินแจกเงินแบงค์ยี่สิบแก่ทุกคนครับนี่ฮะเริ่มจากให้พี่น้องนะครับที่มาขายลูกชิ้นมาขายน้ำมาขายลอตเตอรี่นะครับที่วัดเอาไปเป็นขวัญถุงนะครับเอาเป็นสิริมงคลให้ทุกคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตครับโอ้โหนี่ฮะจากสิบ ยี่สิบคนนะครับไม่จบแค่นั้นฮะนี่ฮะโอ้โหต่อแถวกันยาวผมบอกเลยนะฮะยาวจากหน้าวัดเนี่ยไปอีกวัดอีกฝั่งนึงเลยทีเดียวนี่ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนนะครับไม่ได้มีกิจกรรมที่จะมาแจกแบงค์ขวัญถุงแบบนี้นะฮะอันนี้ท่านนะครับนำแบงค์ยี่สิบจากที่มีลูกศิษย์สานุศิษย์ท่านถวายมาส่วนตัวเนี่ยมอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าในวันนั้นแบบที่ผมเนี่ยยังคาดไม่ถึงเลยดูสีหน้าฮะแต่ละคนนี่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มครับผมเองนี่ยังอิจฉาเลยนะครับผมยังไม่ได้สักใบเลยนะฮะนี่ฮะเดินแจกพ่อค้าแม่ค้าเดินแจกนี่ฮะเด็กๆนะครับที่มาในงานนี้ก็ได้แบงค์ขวัญถุงไปด้วยโอ้โหภาพภาพนี้เป็นภาพที่ผมปลาบปลื้มมากๆครับคุณลุงคนนี้เป็นคนพิการครับเขาก็มาร้องเพลงนะครับมาทำงานแลกเงินนะครับที่วัดวัดนี้หลวงพ่อท่านเห็นเป็นผู้พิการนะครับนี่ฮะหลวงพ่อก็มอบเงินขวัญถุงให้ด้วยครับนี่ฮะเห็นแล้วปลื้มใจครับนี่คือความเมตตาของหลวงพ่อสุริยันซึ่งผมบอกก่อนนะครับนี่ไม่ได้มีการเมคไม่ได้มีการสร้างภาพไม่จำเป็นต้องสร้างภาพให้ท่านไม่มีอยู่ในหัวผมเลยว่าท่านจะทำแบบนี้ผมเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมหลวงพ่อสุริยันถึงเป็นที่รักที่ศรัทธาของผู้ศาสนิกชนมากมายทั่วประเทศเพราะท่านเป็นพระผู้ให้นี่เองครับนี่ฮะไม่ได้มีคนจนคนลำบากเพียงอย่างเดียวนะครับนี่ฮะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็มารับแบงค์ขวัญถุงนี้นะฮะนี่น่าชื่นตาบานกลับไปครับโอ้นี่นะครับนี่คือคนลำบากคนจนนะครับหลวงพ่อก็จะให้มากเป็นพิเศษนะฮะเพราะท่านรู้ว่าทุกคนทำมาหากินนะครับทุกคนเจอความทุกข์ความยากต่างกันผมได้เห็นความเมตตาของหลวงพ่อแล้วอยากจะตัดต่อคลิปคลิปนี้ออกมาให้คนได้เห็นจริงๆวันนั้นนะครับแบงค์ยี่สิบที่ไปแจกเป็นเงินขวัญถุงไปเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ยี่สิบ บาทนั้นคงไม่มีใครเอาไปใช้ ถ้าเป็นผมผมจะไม่มีวันใช้อย่างแน่นอน ผมจะเก็บแบงค์นี้ไว้เป็นขวัญถุง จะเก็บไว้ในเซฟเงิน จะเก็บไว้ที่ตลับใส่เงินใส่ทองของผมที่ผมทำมาหากินมาได้ เพื่อเป็นสิริมงคลแต่ชีวิตของผมครับ ขอให้ในอนาคต ยี่สิบ บาทในวันนี้ ขอให้กลายเป็น ยี่สิบ ล้านในอนาคตนะครับทุกคนอ่าและหลังจากที่หลวงพ่อนะครับท่านเดินมอบเงินขวัญถุงให้กับพี่น้องอุบาสกอุบาสิกา เรียกว่าสร้างความสุขให้กับผู้มาร่วมบุญที่วัดแล้วนะครับ ท่านก็ยังไม่พักครับ ผมเองก็ยังกราบลาท่านไม่ได้ครับ เพราะท่านต้องมานั่งให้พรนะครับ นั่งเคาะหัวให้สานุศิษย์ที่มาต่อแถวรอคิวกราบท่านเพื่อขอมงคลชีวิตครับ ผมแอบคิดในใจเลยว่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อไม่คิดจะพักบ้างหรือไงครับ หลวงพ่อ สามวัน สามคืนแล้ว หลวงพ่อยังมีเมตตาทำงานต่อให้กำลังใจให้พรกับสานุศิษย์ที่มางานกันแบบไม่พักเลยทีเดียว เอาตรงๆนะครับแอบสงสารหลวงพ่อแต่ผมเชื่อหลวงพ่อไม่อยากให้ผมสงสารแล้วครับ หลวงพ่ออยากทำงาน อยากช่วยเหลือคนอยากให้กำลังใจคนให้มากที่สุด เพราะนี่คือหน้าที่ที่แท้จริงของท่านครับ และในท้ายที่สุดนะครับ ผมก็ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อนะครับ ผมดีใจมากๆนะครับที่ได้มาถ่ายทำคลิปเพื่อเผยแผ่เรื่องราวของหลวงพ่อสุริยันให้กับพี่น้องชาวไทยได้รู้ครับ นี่คือพระเกจิอีสานท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นพระหนุ่ม ท่านเป็นพระนักธรรมครับทำให้เห็นสู้ให้เห็นสร้างวัดจากวัดชนบทที่แร้งแค้น กลายเป็นวัดที่สวยงามและมีชื่อเสียงนับจนวันนี้ เกิดจากความวิริยะอุตสาหะที่ท่านสอนผมไว้เสมอว่า โยมยุง อย่าขี้คร้านเด้อธรรมะคาถาเศรษฐีที่หลวงพ่อให้จำไว้อย่าขี้คร้าน ธรรมะนี้อาจจะไม่ใช่ธรรมะของเศรษฐี แต่ธรรมะนี้จะทำให้ชีวิตของโยมยุง ไม่มีวันอดตายนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมากๆ หลวงพ่อสุริยันได้กล่าวกับผมว่า พระนั่งเมืององค์ที่ท่านจะทำเนี่ยนะครับจะแล้วเสร็จได้ต่อเมื่อมีพี่น้องทุกคนร่วมบุญกัน ท่านขอให้ผมนะครับได้เป็นสื่อได้เป็นสะพานบุญ ให้ผมช่วยในการประชาสัมพันธ์ ให้มีคนมาร่วมบุญช่วยกันสร้างพระนั่งเมือง พระประธานที่จะเป็นมิ่งขวัญของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม และจะเป็นพระประธานที่ให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศได้มากราบไหว้สร้างบารมีร่วมกันครับ
หลวงพ่อครับขอให้พระนั่งเมืองของหลวงพ่อสำเร็จ โดยไวครับ
สำเร็จไปวิชาก็ขึ้นอยู่กับเรา โฆษณา ช่วย
จะทำให้ดีที่สุดนะครับหลวงพ่อครับครับสาธุครับหลวงพ่อครับ
เงินกฐิน แปดสิบสี่ ล้านบาทที่น้องทุกคนได้ร่วมบุญกันมานะครับ ทุกบาททุกสตางค์จะนำไปซื้อที่ดินวัดกว่า สี่สิบ ไร่นะครับ เพราะว่าการสร้างพระนั่งเมืองนี้จะต้องใช้เงินจำนวนมากครับ ต้องเริ่มจากการซื้อที่ดินให้วัดก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องใช้เงินส่วนหนึ่งนะครับในการถมที่ทั้ง สี่สิบ ไร่นี้เพื่อให้ดินแน่นนะครับ และหลังจากนั้นถึงจะค่อยเป็นขั้นตอนในการสร้างลงหลักปักฐานปักเสาเข็มในการสร้างพระนั่งเมืองในต่อไป พระนั่งเมืองนี้ไม่สามารถสร้างเสร็จได้ในวันสองวันครับ ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะสร้างเสร็จ งบประมาณที่ใช้นี่ก็หลากหลายร้อยล้านครับ หลวงพ่อสุริยันท่านสร้างคนเดียวท่านสร้างไม่ไหวครับ ผมเองโปรดิวเซอร์ตัวเล็กๆก็ไม่สามารถช่วยท่านสร้างวัดได้ตัวตัวคนเดียวได้ครับ ผมทำได้แค่เพียง บอกเป็นสะพานบุญนะครับให้ผู้ที่ได้เห็นเนี่ยมาร่วมบุญกันการสร้างพระประธานให้กับวัดเนี่ยเป็นบุญใหญ่ที่เราจะสร้างร่วมชาติกันได้ครับเขาว่ากันว่าบุญในการสร้างวัตถุสถานให้กับวัดเนี่ยเป็นบุญใหญ่ที่จะติดตัวเราไปทุกชาติดังนั้นนะครับพระนั่งเมืององค์นี้คือความตั้งใจของหลวงพ่อสุริยันท่านอยากสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธศาสนาให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับสืบทอดไปเป็นร้อยเป็นพันปีลูกหลานของเราได้เห็นจะได้รักษาพระพุทธศาสนาสืบทอดไปนั่นเองครับยังไงนะครับผมโปรดิวเซอร์ ยุงขอน้อมรับหน้าที่ในการเผยแผ่พุทธศาสนานะครับผมจะช่วยประชาสัมพันธ์วัดต่างๆวัดดีๆวัดจนๆวัดที่ทำเพื่อพี่น้องชาวบ้านประชาชนตาดำๆผมจะทำหน้าที่ช่วยเหลือวัดเหล่านี้และพร้อมจะทำหน้าที่สนับสนุนเป็นโยมอุปถากตราบเท่าที่กำลังผมจะมีเหลือครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่มาร่วมบุญกับหลวงพ่อสุริยันและวัดป่าวังน้ำเย็นทุกท่านนะครับสาธุครับ